ครับมาพบกับเราแล้วครับในช่องพายแชมป์ร่อนขนมือครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ
คลิปนี้ ก็มาถึงแล้วนะคะป่าไผ่ แต่ไม่รู้ว่าเราจะหมานหรือเปล่า วันนี้หมูแบนจะหมานหรือเปล่านะครับ
เริ่มหาเลย
อันนี้ก็ คลิปก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้ดูวิธีการงัด แล้วก็ออกเดินทางของนายพรานของเราแล้ว สำหรับคลิปนี้คืออะไรครับ
การหาหน่อไม้
การหาหน่อไม้หมูแบนเดินไปดูทางนู้นสิลูกหนุนกอนู้นนะ มีมั้ยพ่อ
โอ้ดูทำไมแข็งใช่วะ
โอ้มันแรงขนาดนี้มันจะขึ้นไหมนี่ เริ่มต้นก็ไม่ค่อยจะเห็นหน่อเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
โชว์ลีลาจัดมากไปนะครับเมื่อกี้งัดทั้งงัด รอบนี้ไม่เห็นหน่อเลย
ไม่รู้โหนอยู่ไหนบ้างครับ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนกันแน่เนี่ยโอ้โหนายพรานเราเริ่มบ่นแล้วครับตอนนี้
ไม่ได้ปลูกไว้นะครับต้องมาหา
ไม่ได้ปลูกไว้ก็เลยต้องมาหา นี่ตรงนี้นี่ไง
ไหน
มาดูมาหาดูทางนี้สิ
มันเป็นคนช่วยไงอ่ะ
มา นั่นไหน พอเห็นหน่อแล้วจะพึ่งนะพ่อ
อย่าเพิ่งนะพ่อ
พานของเราต้องหาให้ได้นะฮะ
โอ้นายพรานเจอแล้วครับเจอหน่อแล้ว หน่อเล็กหน่อใหญ่
โอ้โดเท่ากำปั้นนะ
หน่อเท่ากำปั้น โอ้โห
นี่
ทางไหน นั่นนั่นนั่น
ได้แล้วครับมาครับมาดูครับ
น้ำเกาะน้ำเกี่ยวนะครับ เอา โอ้โห งานนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่
ไหน
ช่วงนี้เราไม่มีงานแห่เราไม่ได้เข้าเมืองเข้าตลาดเราก็จะ
ทำไมไม่ให้มันงัดที่
เลาะป่างัดแล้วนะครับตอนนี้โชว์ลีลางัดนะครับนี่แหละ
ดูครับ
เอางัดทั้งงัดสิงัดร้องเพลงให้พ่ออ่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
<laughs>
โอ้
เอาโอ้โหงัดยากนะครับงัดงัดงัดแล้ว โอ้โหลีลาพลายสอนงัดนะครับ
งัดอีกแล้วงัดอีก
ได้หน่อเดียวนี่บ่ เจอหน่อเดียวใช่ไหม
ครับก็กำลังหาครับก็ใจเย็นนะฮะ
โอ้เมื่อกี้ส่งเสียงยังก็เจอเป็นสิบสิบหน่อ
โอ้
งัดเหนื่อยแล้วครับไม่ใช่ธรรมดา
นี่ครับ
หน่อแรก
แหกมาแล้วครับ
เจอแล้วครับหน่อแรก หาอยู่หากินครับวันนี้
อ้าวเสียงเมียง
หมูแบนตัดปลายมันด้วยพ่อเดี๋ยวมันจะไปเสียบกระเป๋า
อ้าว
อ่ะ
หมานแล้วครับหมานแล้ว
มันนะอ่ะกุกมากุกมา
อ้าว
มันวะเรียกพวดมาอ่ะ
มันมัน
มัน ไม่เจอยังไม่เจอสักหน่อเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้เกาะผมหยองครับตอนนี้เอ้ย นั่นดิ มันมี น้องปัลมันด้วย
โอ้ หนอบินนะครับหนอบิน ถึงอ่ะ
ตอนนี้เราเพิ่งมาใหม่อะไรเอาได้เราเอาครับ อ๋อมีหนอบินมันด้วยตัดปลายมันออกด้วย
นี่
เราน่าจะหาได้สัก
ไม่เยอะก็ขอให้ได้ต้มนะ
ได้ต้มหนึ่งก็ยังดี นะเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันเลยค่ะ
มันจะไปกัดเพาะ มาเจอ
ค่ะ
โอ๊ย
ตอนนี้หมูแบนเราก็มาเจออีกหน่อหนึ่งแล้ว นี่ไหนครับ
หนอบินครับ
โอ้หน่อบิน <laughs> หน่อบินคือหน่อที่มันขึ้นสูงมาแล้วนะคะนี่ โอ้เอา นายพรานของเราจะมีความสามารถเอาได้หรือเปล่า
ตรงนี้ไหนอะ ตรงไหนกันแน่เนี่ย
ตรงนั้นแหละ
นี่ไง
ครับ ลงอีกลงอีก
โอ้ย
โอ้ยเอาแล้วครับนายพราน
พุ่มหญ้านี่
หักเอาเลย
ไม่ต้องหักหรอกเท่านี้พอ
เออตรงนั้นแหละ
โอ้ย
นั่นไม่พ้
มองไม่เห็นเลย
นมีดนะครับนายพรานของเราเอาลุ้นช่วยหมูแบนนะครับ เออมือดึงมาง่ายกว่า เอา ดูครับไม่พ้นเออนั่น
เจ็บ
ให้แม่ช่วยไหมนี่
ไม่ช่วยหรอก
ผมไม่ต้องช่วย โอ้
เอาให้หน่อยแม่
นั่นเห็นไหมสุดท้ายได้แม่ช่วยเหมือนเดิม ได้ครับนี่ตัดปลายมันออกลูก
มา
อย่าให้มันทิ่มกระเป๋า ระวังมีดบาดมือนะ
โอ้เจออีกแล้วครับ
โอ้พอเจออีกแล้วโอ้วันนี้เราน่าจะหมานเราน่าจะได้ พอต้มน้ำพริกกะปิอยู่นะคะวันนี้ อ๋อคุณพ่อเจออีกแล้วลูก ไปทางนู้นครับไปทางนู้น
ลูกกำลังยุ่งอยู่
ไหนคุณพ่อ
มาครับมาครับมา
โอ้ได้สุดนู้นน่าจะได้เยอะ ถ้าได้เยอะก็จะได้แบ่ง ให้ คุณปู่กับ หาทางไปไม่เจอครับตอนนี้โอ้มุดป่า
นี่สองโลครับตรงนี้
ระวังน้ำด้วยนะมีแต่ต้นน้ำเลย
นี่ครับสองน้ำสองโลนะครับ
ขออีกขอเอาหน่อหนึ่งเอาหน่อหนึ่ง
น้ำเลยนะ
ครับ จะได้เพื่อนหนังมาก
ไหน
นะครับอยู่ข้างในครับ
ไม่ออกไม่ออก
โอ้ยงาเข้าไม่ได้ลูก น้ำ
เอ้าเสียมหายไปไหน
นั่น เอาเสียม
ลืมยินรุ่น
โอ้ ไม่ไหวครับนายพรานของเรา ใช้มีดแล้วลืมเสียม นายพรานแบรนด์
พาพี่เอาเลยแม่
ไปเอาเลยครับไปเอาเลย นายพรานสอนเจอแล้วนะครับ
แม่ ตรงนี้ก็ไม่พาไป
นี่จะเป็นไผ่อะไรนะคะเรียกไผ่อะไรนี่
ไผ่น้ำครับ
ไผ่น้ำนะคะ แต่ว่าต้องต้มนานหน่อยเนาะ ไม่เหมือนไผ่ลวก
อ้าวลืมแล้ว
โอ้โหจอมงัดครับจอมงัด งานถนัดของเขานะครับ
ติดหัวย้องครับ
ปกติเราไม่ค่อยได้มาหาเนาะทุกปีเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีงานแห่บ้าง แต่ปีนี้โอ้โหโควิดยาวนานนะคะเราก็ต้องหาเมนูเสริมหน่อย
นี่
โอ้นี่ได้สองหน่อแล้วครับ ตัดปลายมันออกเพราะ
นู่นทำไมไม่ให้งานอันนึง
งาจับไม่ถึงหรอกลูกมันลึก
เดี๋ยวมันยังเหลือเยอะอยู่ครับ นี่
นะครับทางดีๆก็มีให้ไปครับ
ครับเนาะทางดีๆก็มีให้ไป
ไปป่า เท่ไหน โดนน้ำป่า
นะ
ใส่กางเกงขาสั้นด้วย
จันดี
อ่ะ เดี๋ยวเรา ค่ะตอนนี้เราก็หามาได้สักระยะหนึ่งแล้วไหน น้องแบนครับโชว์หน่อยสิครับ โอ้อึด โอ้โหได้สักหน่อกับเขาไหมนี่
ไม่ได้เลย
ได้หน่อเดียว
ไม่ได้หนอเลย
เอาที่งานนั่นเด
ตอนไหน ตอนไหนอะแม่
ที่งานตัดอันแรกนั่นเลย
อ๋อ
เปิดถุงสิครับเปิดถุงให้ดู ไหน มองไม่เห็นเลย ก็ได้ หลายหนออยู่ค่ะ3 4 5หนออยู่ ตรงนี้ไม่คือนะคะตรงนี้ไม่ค่อยมีเพราะว่ายังแล้งอยู่ดินยังแข็งเดี๋ยวเราไปหาอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ หางัดมาจนถึงสุดซอยนี้แล้วนะคะ ไหนโชว์ผลงานสิหมู
จบผลงานนะลูก
โอ้ยเจ็บขาทำไมเจ็บขา
โอ้ย ไหน
มันเลือดออกเลย
เป็นยังไงครับในเลือดออกเลยหมูแบนบอกนะครับตรงไหนครับ โอ้อะไรเกาะ
น้ำดิ
โอ้หนาว เลือดเลยนั่นแหละใส่กางเกงขายาวเนาะก็อย่างนั้นแหละ
นี่ครับ
ไม่บอกอ่ะ
เทเลยพ่อเทออกสิ
พอได้ต้มอยู่วันนี้
พอได้ข้ามหนึ่งอยู่เนาะ
พอได้เจียวอยู่ครับ
นี่พอได้เจียวน้ำพริกกะปิอยู่ค่ะพอได้จิ้มกะปิ
ไม่เยอะแต่ว่าก็อิ่มนะครับ
พอดีพอดีนี่
กินในบ้าน
กำลังแบบ ว่าจะไปฝากคุณปู่กับคุณย่าของใส่ไม่พอ
ไม่ไหวแล้วครับ
แดดร้อน
ร้อนมากนะครับร้อนมาก
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
แต่ถ้าฝน ดีๆกว่านี้เนาะ
โอ้ย
เอาแค่ซอยนี้นะคะพอกินเลยเพราะว่านี่ ต้นไผ่เยอะมากเลย ซอยนี้ นี่มองไปจากตรงนี้ก็จะเป็นนี่บ้าน20หลังอยู่แถวนี้เองนะคะ
เดี๋ยวเราแวะไปหากินน้ำเย็นก่อนครับ
เดี๋ยวแวะไปน้ำหมดแล้วเหรอ อ้าวแม่ยังไม่ได้กินเลย
จันดีกินหมดใช่ไหม
อีพ่อกิน
ไหนใครงัด
ผมก็กินหน่อยเดียวเอง
ได้บ้างหมูแบนงัดเองไหม ไหน ซ้อมมาน่ะได้งัดไหม
ยังไม่ได้งัดเลยเจ็บขา
ไหนทำยังไง
น้ำมันปักงานเนาะ
รอ
มันก็เลยให้คุณพ่องัดเลย
โอ้ยคุณพ่องัด ไหนพ่องัดแบบไหนเห็นไหม แบบนั้นเลย
ร้อนมากนะครับวันนี้
ร้อนร้อนโอ้โหเสื้ออะไรนะเสื้ออะไรนี่ช่วยอะไรไม่ได้โอ้เห็นรูตุ๊ด
ไหน
ช่วยได้ไหมเสื้อตัวนี้นี่
ไม่ได้
ช่วยไม่ได้เลย
เจ็บ
โอ้แสบขาครับเนี่ยครับเป็นวิถี ชีวิตของ คนเก่าโบราณเนาะ
ใช่ครับ
เด็กๆรุ่นนี้อาจจะไม่เคยได้
หาหน่อไม้ครับ
หาหน่อไม้สัมผัสแบบนี้นะหมูแบน หนูแบนหาบ่อยไหมคะ
โอ้
ไม่รู้ครับ
เอา อ่านพ่อก็เลือดเหมือนกันนูนดู
นี่ตกนี่เมื่อกี้ครับ
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเราเด็กๆนะพ่อตอนเราเรียนอยู่ประถมนะคะ
ครูจะให้เอาเสียมไปหาหน่อไม้นะครับทุกคน
ครู เสาร์อาทิตย์วันหยุดเสาร์อาทิตย์คุณครูจะสั่งให้นักเรียน
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
มาทำกับข้าว
วันจันทร์ก็คือเอาไปส่ง
กินเที่ยง
เสาร์อาทิตย์แล้วก็ทุกคนในโรงเรียนต้องไปหาหน่อไม้เด็กๆนะคะ
ถ้าหาไม่เจอล่ะ
ถ้าบางคนหาไม่ได้หรือไม่มีหน่อไม้ก็ เอาพริก เอาเกลือ ไปโรงเรียนแทนเนาะวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะคะ
ใช่ครับ
คนไหนที่ได้หน่อไม้คือเอาหน่อไม้ไปส่ง คุณครูเสร็จ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำอะไรพ่อ
ทำกับข้าว
สับ สับสับแล้วก็ดองค่ะเป็นหน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้ดอง
ฮัลโหลครับ
เป็นกับข้าว
อ๋อครับอยู่ไหนครับตอนนี้เนาะ อ๋อมีจ่ายเงินไหมครับ อ๋อไม่มีเดี๋ยวเก็บไว้บนโต๊ะเลยก็ได้ครับ ครับผมครับผม
มีพัสดุมาส่ง
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยดูสภาพหมูของเรา
ไป
เจ็บ
ฮะโอ้เจ็บเอาเดี๋ยวฝากคลิปไปก่อนครับนั่งก่อนครับ
ลุกขึ้นรถไป
ให้พักฝากอ่ะ
โอ้ไม่ไหวครับหมู
ครับยังไงเราก็ฝากในคลิปนี้ด้วยนะ
เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยได้มา
อันนี้มาช่วยแล้วค่ะ
ครับ ฝากในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองด้วยนะครับฝากอะไรครับรูปหล่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
ครั
สวัสดีค่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
บสวัสดีครับ
อันนี้
โอ้เอาพร้อมกันพร้อมกัน
เอา สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้ขนาดเหนื่อย <laughs> สวัสดีค่ะ